มิวสั่งให้เสือกระโดด
เสือกระโดด
ไหนไหนเฮ้เฮ้
หนึ่งสอง
เสือเสือกับฉลามฉลามต้องทำยังไง
ฉลามทำยังไง
ไปด้วยกันได้ไหมเสือเร็วเร็วเร็ว
กินไป
เสือกับฉลามไปด้วยกันได้ไหม
จระเข้จระเข้ไปไหนจระเข้ไปเร็วจระเข้ไปเร็ว
มานี่จระเข้มานี่
เอ๊ะ สรุปแล้วนี่ผู้ใหญ่เนี่ย
วันนี้วันนี้เอา
เป็นงานของผู้ใหญ่หรืองาน
วันนี้กรีดให้เต็มที่เลยนะ เออวันนี้กรีดให้เต็มที่เลยนะ
นี่เสือ
ป้าว่าเป็นชุดนักเรียนนะ ลูกหลานนักเรียนนะคนหนึ่งปสองอนุบาลอนุบาลเนี่ยก็ว่ากันไป
มีดีต้องใช้
จ้า ไปไป เราไปแปลงร่างกันเถอะ
เขาให้ไปแปลงแล้ว
ไป ไปเป็นเด็กไปใส่ชุดนะ
นี่นี่ของสาวก็ใส่ได้ใส่เดียวกัน
ตอนนี้เสือจะกินจระเข้แล้ว
เอาเลย
โอ้ยจระเข้จะกิน
กินได้หรือเปล่า
แอกตาแล้วว่าจระเข้
อันนี้อันนี้ชั่วโมงกว่าแล้วเดี๋ยวขอเปลี่ยนเดี๋ยวขอเปลี่ยน
เต้นเสือเต้น
เต้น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 แล้วเต้น
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เต้นเหมือนงานกฐินเสือเต้นเหมือนงานกฐินกันนะ
เออ เออ
ไอ้นี่ก็เป็นของเขา
เอา
เอาแล้วนะ
ปิดทำไมเนี่ย
หนักหัว มันหนักหัว
เสือเต้นเสือเต้น
สวัสดีทุกท่านนะครับ
ยูทูบเบอร์นะ ถ้าใครไม่เปลี่ยนชุดนะ
เอาแล้ว
ไม่ต้องถ่ายคลิปไม่ต้องไลฟ์นะ ทุกปีรู้ว่าต้องทำยังไง
เออ
จะลงทานไม่มีลงทานก็ตาม ไปเตรียมตัวมาใหม่เลย
เออ เรารอดแล้ว
แล้วก็เตรียมไว้แล้วแต่เราจะไปเบียร์แล้ว
เอาแล้ว
บอกแล้วเรามีดี
ให้ความร่วมมือให้ความร่วมมือ
ค่ะ
นะทุกทีแต่เช้านี่จะเรียบร้อย ปีนี้
สวัสดีครับผม มันอ่านคอมเมนต์ไม่ได้ มันมองไม่เห็นนะ
ไม่ต้องอ่านไม่ต้องอ่าน
และความร่วมมือเล็กๆน้อยๆ
มันมองไม่เห็น
สร้างความสนุกสนาน ไปใส่กระโปรงใส่ผ้าถุงจะใส่ผ้าขาวม้าจะใส่ผ้าสโลงก็ไปใส่มาให้มันเรียบร้อย ถ้าปากไม่แดงแก้มไม่แดงไม่ต้องออกมาตั้งคลิปตั้งกล้องนะ
เอาแล้วเอาแล้ว
เพราะที่เตรียมตัวนานมาก
ให้นะเด็กเล็กออกมาก่อนผู้ปกครองออกมาเอาเฉพาะเด็กนะครับเอาเฉพาะเยาวชนนะครับ ไม่เดี๋ยวแจก
มาเช็คหน่อย
ก็ได้จะไม่ได้ไม่งง
เช็คเช็คหน่อยว่ามีถึงร้อยคนไหมครับ ที่เหลือนี่ถึงร้อยคนไหมลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวแจกทั้งหมดแจกทุกคนนะครับแจกทุกคน
เอานับ
เด็กนับที่แม่อุ้มเอาออกมาก่อนนะเด็กเล็กออกมาก่อนได้ทุกคน
เดี๋ยวจะให้นับนะพี่ มายืนตรงนี้นับ
นับ
หนูนับหนึ่งนะเพื่อนสองสามไปเรื่อยเลยนะเอานับ
นับ
หนึ่ง สองสามสี่
ให้เขานับไปเลยพี่ไม่ไม่ถึง
วันนี้ไม่เอาใช่ไหมครับ
เท่าไหร่สิบสอง เก้าเข้ามา สองอันนั้นสิบสาม
นะครับไม่ต้องกลัวเลยแจกทุกคน
ผู้ใหญ่ใจดีนะฮะแจกทุนการศึกษาผ่านพี่อิสระมานะฮะ เป็นแบงค์ร้อยนะครับหลายปึกนะครับ ในมือเท่าไหร่ในมือ อ๋อ สองร้อยใบ
ไม่เป็นไรเด็กเล็กอยู่ข้างนอกได้บอกว่ายังไม่ได้เดี๋ยวบอกเดี๋ยวถามได้เขาไม่กล้าไม่เป็นไรเนาะอยู่
ห้าร้อยเราจะแจกสอง ถ้าเกิน
เดี๋ยวได้ได้ทุกคนได้ทุกคนนะครับสำหรับเด็ก เดี๋ยวแจกทุกคน
มีสองร้อยใบถ้าร้อยคนก็แจกคนละสองใบ เพราะว่าบางคนกลับบ้านไปแล้วไง บางส่วนกลับบ้านไปแล้ว
ใช่กลับไปเยอะอยู่เนาะ
กลับไปเยอะกลับไปเยอะแล้ว
เอาคนนี้เอาใบเดียวเท่านั้นน่ะ เขาบอกอย่าโลภมากได้เท่าไหร่เท่านั้น เท่าไหร่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวขอยูโป้คนหนึ่งไปปิดท้ายแถวให้หน่อย ปิดท้ายแถวคนที่หนึ่งร้อยนะจ๊ะ อ่าปิดท้ายแถวให้หน่อยแล้วเดินตามตูดน้องๆมานะมีหนึ่งร้อยคนพี่โดยประมาณ
ไม่เกี่ยวกับเด็กเล็กนะเด็กเล็ก
ผมเผื่อแล้วพี่เผื่อขาดเผื่อเหลือประมาณยี่สิบคนนะ อ่า เผื่อยังไงก็ไม่เกินไม่ถึงร้อยพี่
ไม่เกิน
ไม่เกินยังไงพี่ก็เหลือนิดหน่อย
เอา
ครับผมนะเดี๋ยวพี่สละจะมอบทุน
พอรับแล้ว
กับเด็กๆ
มือทางนี้เขาจะ
คนละสองร้อยบาท
คนที่หนึ่งรับครับ
พี่นับแล้วอย่าออกจากแถวนะครับพี่นับแล้วอย่าออกจากแถวนะ
อ่ะยกมือไหว้
รอรอ
ขีดมือ
รอตั้งลุก อยู่กับพี่อยู่กับพี่
คนที่
แม่แม่อยู่ด้วยก็ได้แม่อยู่ด้วยก็ได้
สี่
แม่อยู่ด้วยแม่อยู่ด้วย
ดีจังคน
ไม่เป็นไรแม่รักแม่รักลูกเออจับลูกไว้จับลูกไว้โอเคอยู่กับลูกนะลูก ถ้าเด็กเด็กเล็กอยู่กับลูกนะเพราะเด็กก็จะกลัวนะครับเอออุ้มก็ได้ครับอุ้มได้เพียงแต่เราอยากจะเช็คผู้ปกครองไม่เฉย
โอ้ยนะครับอยากจะเป็นเป็นเด็กอีกสักครั้งจังเลย เนาะ
นะก็ขอให้เด็กๆนะครับ
ขีดมือ
ที่มางานวันเด็ก
รับแล้วนะ
ขอให้เด็กๆนะครับ
เออ
เป็น
ดีจังเลย
เด็กดี
นะครับได้กระเป๋าสองใบคนเดียว
เชื่อฟังผู้ปกครองพ่อแม่สอนอะไร
ขีด
นะให้เราเป็นเด็ก
สวัสดีครับเอามือแบมือเขาขีดก่อน
เนาะ จดจำแต่สิ่งดีๆนะที่พ่อแม่สั่งสอนนะลูกนะ เด็กดีมีหน้าที่อยู่สิบอย่าง
มีอะไรบ้างครับ
หนึ่งนับถือศาสนาใช่ไหมพี่
ใช่ ผมก็ ไม่กล้าพูด
โอ้ย เสือค้นข้อมูลให้หน่อยเด็กดีมีสิบอย่างด้วยกันคืออะไรบ้าง โอ้ยข่อยกับบอลในแมนเล็กหน่อยเนาะนี่เนาะข่อยอาแยมด้วยข่อยนะ หนึ่งนับถือศาสนา ใช่ป่ะ
ใช่จำได้หนึ่ง
เออเอามาให้หน่อยเร็วถามอาจารย์กูหน่อย
ผมก็ไม่ได้เข้าโรงเรียนด้วย
เออแม่เด็กดีมีสิบอย่างเนี่ยมีอะไรบ้างแม่ มืดตึ๊บ มืดตึ๊บเสื้อผมไม่ต้องถามต่อ อ้าว ลองด้วยกันแล้ว หนึ่งนับถือศาสนา สองรักษาธรรมเนียมมัน สามเชื่อพ่อครูอาจารย์วาจานั้นต้องสุภาพอ่อนหวาน ห้ายึดมั่นกตัญญู
ช่วยกันช่วยกัน
หกเป็นผู้รู้รักการงาน เจ็ดต้องศึกษาไม่เชี่ยวชาญเข้ามาแยกจากปันไม่เกี่ยงไม่ค้าน
แบมือแบมือ